สวัสดีจ้ะ นั่งทำเห็ด เห็ดอย่างเยอะให้ดู เห็ดกองพะเนินทนทึก อืม เห็นไหม นั่งทำเห็ดรอเพื่อนจะไปป่าต่อ นี่ก็เลยนั่งทำปัดเห็ดรอก่อน ยกเห็ดมาทำที่นี่เลย <laughs> เก็บมาเมื่อวานสองคน ทำความสะอาดแล้วก็จะไปขาย วันนี้ไม่รู้จะปัดเสร็จปะเนี่ย ปัดช้าๆเงือบๆเงี้ย <laughs> ตอน ตอนเก็บก็ปัดทีแล้วนะ มันมาจุ่มลงกันมันก็สกปรกอีกนะ อืม ปัดแรงก็ร่วงหมดจากมือ เห็ดมันก็ดอกเล็กๆอะ ดอกไม่ค่อย โตไม่เต็มที่ นี่ก็ ดูดิ หัว หัวเห็ดก็มี แฟนมันปล่อยมา <laughs> ถึงกับข้ามข้าม <laughs> เห็ด โอ้โห เมื่อวานเห็ดแห้งเยอะมากเลย เห็ดมันขึ้นก่อนที่ฝนจะตกเนาะ แห้งแบบว่าไม่สวยอ่ะ ไอ้ที่ฝนตกมาเห็ดก็แบบว่า ใช้ไม่ได้อ่ะ เห็ดแบบดีมาก ขาแบบอวบๆ แต่หน้ามันแห้ง อ่า เราจะเลือกเก็บเห็ดที่มันแบบว่าอยู่ในหญ้าในป่า มันจะได้น้ำดีชุ่มฉ่ำเห็ดแรกของปีมันไม่ค่อยใหญ่หรอก แล้วต่อไปมันก็จะใหญ่เพราะว่าไม่ เราต้องไปเก็บมันก่อนไง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแห้ง ถ้าฝนดีๆมันก็จะโตสวย มันก็จะโตแบบ เดินเดินข้ามข้ามข้ามแทนที่จะชอบใจอย่างข้าม พี่ตาคนนี้นี่ ดีไม่เหยียบข้ามกองเห็ด
รถเรือ
<chuckles> โอ้โฮ มาตัดอยู่ข้างๆ แกบอกว่าข้างบ้านตัดเสียงดัง มาตัดอยู่ข้างๆ น่าจริงเลย <chuckles> อืม ฝรั่งบางทีก็กวน <chuckles> อืม กลัวเพื่อน เออ ไปตัดไกลๆนู่น <chuckles> แหม มาตัดข้างๆ ไม่หรอก แกอยากมีคนอยู่บ้าน แกเหงาอยู่บ้านคนเดียว เมียหนีไปเก็บเห็ดเมื่อวาน แกบ่น อืม อยู่บ้านคนเดียวไง <chuckles> บางคนเขาก็ชอบอยู่บ้านคนเดียว บางคนเขาก็ไม่ชอบอยู่บ้านคนเดียวเนาะ มันคนเรามันไม่เหมือนกัน อืม บางคนเขาโลกส่วนตัวเยอะ เขา ก็ชอบอยู่คนเดียว ทำนู่นทำนี่ ไม่ ไม่ชอบให้ใครรบกวนอะ บางคนก็แบบ เออ มีคนอยู่บ้านด้วยเวลาแบบเหนื่อยๆก็มาถามกัน กินน้ำไหม กินกาแฟไหม อะไรประมาณเนี้ย <chuckles> อืม อืม อุ๊ย อัปเดต อัปเกรดเมื่อวานไปฉีดวัคซีนมา อาการก็ อาการก็ปวดเมื่อยอะ ปวดเมื่อยปวดหัว ปวดหัวนี่มันเพราะแดดร้อน หรือเปล่าก็ไม่รู้อะ ก็กินยา มีอาการอะไรก็กินยาไว้แล้วก็นอนพักผ่อน แต่แม่นาอะปวดหัวอะเป็นบ่อยมาก เพราะว่าสายตาเราด้วยหรือเปล่า มันก็เลยทำให้ปวดหัว แต่ฉีดวัคซีนแล้วมันก็จะดีขึ้น เราก็แบบว่ามั่นใจ มั่นใจว่าโควิดมา เราก็ยังมีวัคซีนเป็นภูมิ ภูมิขึ้นมานิดนึง เพราะว่าแก่แล้วเนาะ ภูมิมันก็หมดแล้ว ภูมิ ภูมิคุ้มกันที่ติดมาจากเด็ก จากตัวแต่เด็กแต่เกิดเนี่ย มันก็หมดแล้วเนาะ ห้าสิบหกสิบ แล้วมันก็หมดแล้วเนาะ นั่นแหละ เขาก็ต้องไปเพิ่มภูมิคุ้มกัน นิดหน่อยไม่มากก็ยังดี ดีกว่าไม่มี แต่จะแนะนำนะ ถ้าใครมีโรคประจำตัวอะไรก็บอกกับหมอ อย่าปิด กินยาอะไรอยู่ก็บอกหมอ เป็นไรบอกเขาอะ บอกไปให้หมดนั่นแหละ ไม่ต้องไปอาย บอกไปเลย หมอเขาก็จะได้รู้ เขาก็จะได้แบบว่า เออ เดี๋ยวคุณค่อยมานู่นนี่นั่นนะ หรือคุณต้องแบบว่า ดูอันนี้เขาก็จะดูแลแบบพิเศษหน่อย เขาจะก็ไม่จะฉีดให้สุ่มสี่สุ่มห้าหรอก ต้องบอกเขาให้หมด อย่ากักว่าเป็นนู่นนี่นั่น แล้วกลัวเขาจะว่าไม่ใช่ บอกให้หมด เพราะว่ามันเป็นชีวิตของเรา หมอก็จะถามว่าเธอฉีดไปแล้วเธอมีอาการยังไงบ้าง เขาก็ถาม เออ ตอนก่อนจะฉีดเขาก็ถามว่าร่างกายเธอโอเคไหม แม่นางก็บอกโอเคนะ ฉันก็โอเคอยู่นะ ปวดหัวมันก็แบบว่าปวดธรรมดา บางทีเราก็เครียดนอนไม่หลับมันก็มีนะอาการแค่เนี้ย แต่ไม่ได้ว่าเรา เป็นอะไรแบบว่าร้ายแรงมากมาย บางทีอากาศมันเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเราก็ปรับไม่ทัน เป็นธรรมดา ถ้ามีไข้เนี่ย เขาไม่ให้ฉีดหรอก เป็นไข้ นี่แม่น้ำไม่ได้เป็นไข้ แค่ปวดปวดวิงเวียน ไปฉีดมาเรียบร้อย ก็จะเจ็บระบมตรงที่ฉีดนั่นแหละ เมื่อวานขี่จักรยานเนี่ย ระบมสองเท่าเลย มันก็เป็นธรรมดา เหมือนเราไปรับวัคซีนตอนเด็กๆ วัคซีนนู่นนี่นั่นนั่นแหละ วัคซีนนี่มันแค่ภูมินะคะ มันไม่ใช่ยารักษาโรคนะจ๊ะ ถ้าคิดว่าภูมิตัวเองเยอะแล้ว <laughs> ก็ไม่ต้องไปฉีด ถ้าภูมิตัวเองป้องกันโรคได้ โรคที่มันมาบางทีโรคอะไรก็ไม่รู้เงี้ย คนร่างกายแข็งแรงก็ไม่ต้องไปฉีดหรอก เพราะว่าภูมิยังเยอะอยู่หนุ่มๆสาวๆเนี่ย แต่ถ้าหนุ่มๆสาวๆมีภูมิน้อย แพ้หนุ่มแพ้นี่แพ้นั่นน่ะ เขาเรียกภูมิน้อย ก็ไปรับภูมิเพิ่ม ถ้าไม่มีโรคอะไรระบาดหรืออะไรเงี้ย มันก็มีนะ มันก็มีวัคซีนให้เราฉีดเหมือนกันนะ ให้เราเพิ่มภูมิคุ้มกันเข้าไปในร่างกายของเรา เพิ่ม อ่า เพิ่มไว้ก่อน มันก็ดีอย่างหนึ่ง แต่มันก็จะแพงอ่ะ คนเราถ้าเกิดไม่เป็นอะไรเขาก็ไม่ไปฉีดนะมันแพงอยู่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคะ ไปฉีดเลยค่ะ มีอะไรก็บอกหมอคุยกับหมอ ดีที่สุด พี่สาวอยู่ไทยกลัวกลัวนางโรคเยอะนางบอก นางบอกฉันไม่ฉีดหรอกฉันโรคเยอะ ฉันกลัวตาย ก็บอกหมอไปสิคะเธอ ว่าเธอมีโรคอะไร เธอกินยาอะไรอยู่ เธอเป็นยังไง นู่นนี่นั่น เธอก็เล่าบอกหมอไป ไม่บอกหมอจะรู้หรอคะ หมอไม่ได้ ไอ้นี่ ไม่ได้คนบ้านเดียว แล้วอีกอย่างคนบ้านเดียวก็ยังไม่รู้ถ้าเธอไม่บอก ถ้าไม่ออกมาจากปากเธอว่าเธอเป็นอะไร เธอวิตกกังวลอะไรต่ออะไร เธอก็พูดบอกไป ไม่สบายใจเครียดอะไร เธอก็พูดบอกไป หมอเขาก็จะเออ เขาก็จะคำนวณ แล้วคำนวณเสร็จแล้วถ้าหมอ หมอเขาแบบว่า เขาไม่รู้ เขาก็จะไปปรึกษาหมอด้วยกัน หมอเฉพาะทาง บางทีหมอเนาะ เขาก็ต้องแบบว่านั่งคุยกันนั่นแหละ เขาก็จะคุยกันว่า เออ นี่นะ คนไข้คนนี้เคยมาเล่าอันนี้ อันนั้น อันนี้ อันนั้นนะ หมอคนนั้นก็จะแบบให้ไอเดียมาว่า อ๋อ อ๋อ อย่างนี้ อย่างนี้ งี้ อืม ก็จะแนะนำว่า เออ ต้องไปหาหมอเฉพาะทางนะ ไปปรึกษานู่นนี่นั่นน่ะ เขาก็จะมีการบอกกับเรา แนะนำเรา เพราะฉะนั้นบอกไปตามตรงเป็นอะไร แม่นะ ถ้าเป็นหมอที่ไทยเนี่ย โอ้โฮ ฉันบอกหมดแหละ แต่หมอที่นี่บอกไป บางทีภาษาหมอ ภาษาราชการเราไม่รู้เรื่อง เราพูดไม่เป็น เราสื่อสารไม่ถูก ก็บอกไม่ได้นะ ไม่ได้เก่งภาษาสวีเดนนะจ๊ะ แค่พอพูดได้ ฟังพอรู้เรื่อง อ่านออกนิดหน่อย เขียนพอได้นิดหน่อยแค่นั้นเอง ไม่ได้เก่งมากมาย เพราะว่าความจำมันไม่มีแล้ว มันเฒ่าแล้ว โอ้ ถ้ามามีผัวสวีเดนตอนอายุยังน้อยนะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ประมาณ ยี่สิบ ขึ้นไปนะ โอ๊ย เรียนเป็นด็อกเตอร์แล้วค่ะ ตอนนั้นหัวสมองยังดี มามีผัวนี่ก็จะห้าสิบอยู่แล้ว เลขสี่ไปแล้ว สมองมันก็ใช้งานไปเยอะแล้ว โอเค คลิปมันจะยาว เพราะเดี๋ยวรอให้ทำเสร็จคงไม่เสร็จนะคะ แค่นี้นะจ๊ะ บ๊ายบายนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ